สวัสดีครับ ใจเย็นๆครับหมอแค้นผู้เดียวเป็นไง ละมาบัดนี้ป่านรถไฟมาลงคอยเสียงดังลอยมายองเออยอง นี่คือเสียงน้อลองอนันตศักดิ์กอง ทรงกระจาย บางคนว่า ฟังแต่เสียงกะจือได้มันจำง่ายพอปานอย่างทางร้อยเอ็ดพ้นทองเขตฟังของ ยังย่อยอง ละแถวอำเภอของชัยห้องยังจำเสียงลูกเคยปล่อยแฟนทางบ้านโคกประสิทธิ์คอย ยังได้เอา ดอกจมหาง ละผมหมอลำยังรอค่ายังขายค่าเป็นประจำยังอาศัยเสียงลำเด้อพอตา เป็นนาย ละยังบ่ทันดอกสุดเสียงยังลอยลำอยู่ทวนทวนแฟนยังเห็นสมควรนิยมเสียงทรงโยสีดันสู่บ่ห่างเอง มาอีกแล้วนอเทือนี้ปีใหม่เสมอเหมือนกลับมาเดินสังเวียนบ่เปลี่ยนแปลงโอ้ย นอวง เก่า ละชีวิตลอยไปตามสาวยังเอาเสียงหมอลำโมป่านใด สิพ่อผู้ สู้พี่ชายอยู่ใต้หาน สิมีบ่ แม่ บักคำกำมี วิน โอ้ย ลันนา ลันนา ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อก็มาสอนลูกควักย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 ักอะไรกันด้วย แล้วสอนเนี่ยยัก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  จานท้องดีดอกแม่ป่าสึกออกมาถึงสาวหลอกออกจากวัดบ่ท่านมมถึงสาวต้มลูกแก่ใจ แม่ใหญ่เอ้ย สิบวชขึ้นก็บ่ได้อยู่เป็นโสดหัวใจดอก ไปเล่นสาวทางไหนมีแต่คนหัวหลอกเพราะว่าเฮาเกิดโดนแล้วในชาตินี้บ่มีไผรักษาแป้วในหัวใจยังแน่นหนึ่งพิมพาเอ๋ย แม่นบ่ได้เป็นผัวขอเป็นเขยเจ้าก็ได้ทางไปสิบ่ยอม แม่ใหญ่เอ้ย พิมพา ผู้ข้าบวชมาแต่โดนแล้ว สึกออกมาจนได้เป็นพ่อใหญ่จาน มีสาวผู้หนึ่งชื่อว่าสาวพิมพา เคยสัญญาฮักไว้ซะเด้ว่า พี่จานถ้าเจ้าสึกมาแล้วข้อยสิเอาเจ้า ว่าซั่นเด้ แต่ว่าจานสึกออกมาแล้ว ได้ยินข่าวว่าสาวพิมพาเนี่ยไปเอาบักเสี้ยงน้อย อยู่ทางคุ้มใต้พุ้นว่าซั่น เอาไผผู้ข้าก็บ่ว่าดอก นี่มาขี้ใส่ใจข่อยคักๆ เอาบักเสี้ยงน้อยเคยบวชอยู่นำข่อยนี่แหม มันสึกก่อนข่อยซื่อๆ จั่งใดจั่งแล่นแผ่แว่ไปเอามัน ได้ยินข่าวว่าได้ลูกนำกันสองสามคนแล้ว ว้า มื้อนี้สิลองถ้าซอเบิ่งเกินว่าได้ยินข่าวว่ามันสิเป็นจั่งใดสาวพิมพ์นี่ ยังสิยังฮักไอ้จานอยู่คือเก่าบ่
อีปอบมันก็พาข่อยเสียเงินที่หากิน